มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วค่ะ เจอเจอกันคือเก่ากับบุญนภาบ้านสวนเด้อจ้ะ อันมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้พี่น้อง ฟ้าฮ้องตึมตั้มตึมตั้มฮ้องอยู่ไกลๆฝุ่น <laughs> ไม่อย่างกายมาบ้านบุญนภาเลยค่ะทุกคน ไม่อย่างกายมาเลยจ้ะ อ่า เห็นได้ยินแต่เสียงลมเอออ่าเอออ่ามาเด้อค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยลมนะอย่ามาเด้อจ้ะพี่น้องถ้ามาก็มาฝนเด้ออยากได้ฝนอยู่จ้าเบิ่งเด้อต้นไม้อัน ต้นไม้อันของบุญนภาเนาะจ้ายามมื้อเช้านะมื้อเช้านี่แดดแดดว่าซั่นมื้อเช้านี่ อันนภาเอาต้นไม้ม่วนอ่อนๆมาเลี้ยงไว้ว่าให้เพิ่นตากแดดบัดสวยมานี่ยกเข่าคือเข่าเด้พี่น้อง ยกเข่ายกออกอยู่จักแม่นอีหยัง <laughs> เที่ยวยกแต่ต้นไม้แม่เอ้าหมูปิ้งป้ากำลังจะขายของนี่ <laughs> โอ้ยจะเป็นคนอยากแย่งซีนเฮาเนาะออกมาก่อนหักซะเนาะหักซะเนาะ <laughs> ออกมา มันสิหักนั่นโอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยจะมันบุญไหวเว้ย <laughs> อันนภาก็โอ้ยบุญไหวเนาะจ้ะเนาะบุญไหวน้ำชีวิตและทรัพย์สินเจ้าของขนาดแต่ละมือนี่จ้ะ <laughs> ว่าสิว่าโอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ละมาหยังอีกเนาะว่าสิว่า <laughs> แม่ใหญ่บุญนภาละมาหยังอีกเนาะว่าซั่นเราสิ อันเราสิมาตั๋วขายหยังอีกเฮาเนาะว่าซั่นน่ะลูกค้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> นภาบ่ได้มาตั๋วขายเด้อจ้ะพี่น้อง อันมื้อนี้อันนภามีของดีๆมานำเหนือเด้อค่ะพี่น้องมานำเหนือนำเหนือ ต้นไม้แต่ละอย่างจ้ะ อันบางท่านเพิ่นถามมาว่ายายเจ้ามีต้นไม้อีหยังแน่ว่าซั่นโอ้ยบุญนภาก็มีต้นไม้ทั่วทีปทั่วแดนนะคะ ทุกคนเนาะจ้ะแต่ว่าบุญนภาก็บ่ค่อยได้ลงนะจ้ะเนาะเพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามต้นไม้นภาก็บ่ค่อยได้ฮู้จักเบิดปานใดดอกจ้ะ นภาก็ลุ่มๆดอนๆงมๆเท่าๆไปเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ปิ้งมันสิขายได้บ่ล่ะปิ้งเนี่ยต้นนั่นบ่ปิ้งลูกค้าเพิ่นสิเอาต้นนั่นติ อ๋อลูกค้าจะซื้อต้นนี้เหรอจริงเหรอ ถ้าลูกค้าซื้อต้นนี้เนี่ยป้าซื้อต้มต้มไก่ให้กินเลยนะ นะปิ้ง ถ้าลูกค้าซื้อต้นนี้ไปวันนี้นะ เดี๋ยวป้าซื้อไก่ให้ปิ้งเลยกิโลหนึ่งเอาไหม นะ ฮะปิ้ง <laughs> นอกจาก โอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้นนี้ลูกค้าซื้อแล้วไปไปก่อนไปก่อน ปิ้งออกมา อืมเดี๋ยวนะโฉมมานี่ออกมาก่อนเร็ว หมาบัวก็ได้เนาะพี่น้องบ้าง ออกมาโอ้ยผิดกันกับหมาอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่บุญนภาลางคนก็เจ้าก็โอ้ยรำคาญแม่ใหญ่บุญนภาแล้วผิดกันกับหมาอยู่เดี๋ยวไปส่องอื่นสักคนว่าสั่นอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวพี่น้องอย่าฟ้าวไป <laughs> <laughs> ให้ย่างกลับมาพี่น้องย่างกลับมา ย่างมาเบิ่งนภาให้มันจบซะก่อน <laughs> บุญนภาสิขายให้ถึกๆนี่พี่น้องขายถูกขายเท่ขายเล่กลับบ้านเด้อจ้ะพี่น้องมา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 ซื้ออันผู้ลังคนมาถามมาเอ้ยจะมีต้นอีหยังแน่ว่าสันโอ้ยบุญนภาก็มีต้นไม้ทั่วที่ทั่วแดนนั่นแหละค่ะแต่พืชแต่พืชจะต้องมันต้นอีหยังแน่จ้ะ กกจิกกกย่างกก อันกุมารทองอีหยังสารพัดสารเพค่ะพี่น้องจ้ะสรุปแล้วก็บ่ฮู้จักปานใดดอกจ้ะต้นไม้ <laughs> จ้ะ อันคือจังอันต้นอันต้นน้ำมันนี่น้ำมันนี่เนาะจ้ะเนาะกะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อตัวนี้จ้ะนภาขายมือนี้เนาะจ้ะเนาะปิดเรียบร้อยแล้วจ้าเนาะจ้ะ กะอันลูกค้ากะนาฮักนาฮักเนาะจ้ะเนาะ ทักทายมากกะซื้อเลยมาสั่นจ้ะอันนี้ก็คือเป็นบอนดำเนาะจ้ะโอ้ยบอนดำนี่ก็ราคาก็สองพันสามพันหนึ่งได้จ้ะพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ด่างงามงามใบนี้ก็ด่างงามโอ้อยู่ใส่ละอยู่ใส่ละบุญนภาไปเฮ็ดยอดฮักของเขาเจ้าเด้ <laughs> นี่แหละค่ะใบไม้นี่เนาะจ้ะเนาะใบไม้พอวอขึ้นมาเนี่ยก็โอ้ยกระด้างงามเนาะจ้ะเนาะใบนี้กระด้างงามอยู่จ้ะ อันนี้ก็สามพันนิดๆเองได้จ้ะพี่น้องก็งามอยู่จ้ะงามอยู่จ้ะ สำหรับเจ้านี้อันนี้ก็ชำด้วยไข่เนาะจ้ะ อันนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ กะลูกค้าเพิ่นกะ เอฟ เอฟ แล้วจ้าเนาะก็เหลือต้นหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเหลือต้นหนึ่งต้นนี้จ้ะ น่ารักตุมุติมิเนาะอันนี้ช้างช้างด่างเหลืองเนาะชำด้วยไข่จ้า อันนี้ก็อันนี้ใบยังไม่กลางสุดเนาะก็เลยยังไม่แนมไม่เห็นนะคะ ว่าน้องเขาจะด่างมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ดูลักษณะก็น่าจะด่างฮับฮับครึ่งครึ่งกลางๆอยู่แหละนะพาว่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผ่านไปจ้ะสำหรับสนีจันเงินจ้ะจันเงินนี่ก็โอ้ยลูกค้าเพิ่นก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเพิ่นโอนตังมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่สำหรับต้นนี้จ้าต้นนี้ก็จะเป็นอ่า จันประกายดาวจันประกายดาวเนี่ยก็จะเอ้ยดาวข้างฟ้าพี่น้องเอ้ยดาวก็จักอยู่ใส <laughs> แต่ที่ต้นผู้สื่อแต่ว่ากระต้นบักใหญ่เนาะจ้ะเนาะนะภาก็ขายพันเดียวเองเนาะจ้ะเนาะนี่ต้นบักใหญ่หนึ่งจ้ะสูงประมาณ อ่าบ่ประมาณแล้วจ้ะสองฟุตกว่าค่ะสิบสี่นิ้วจ้ะต้นนี้เนาะจ้ะ นภาก็ยังหลายต้นอยู่เด้อจ้ะถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายมาจ้ะ บางสิ่งบางอย่างนภาก็บ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ก็อันนี้ประมาณนี้สำหรับต้นอันนี้ก็โอ้ยเป็นไม้ประดับเด้อจ้ะเด้อจักซื้ออีหยังบ่บ่ฮู้จักฮู้แต่ว่าเพิ่นงามจ้ะ อันนี้ก็กระดูก เส้นลวดลายสวยงามจ้ะไม้ประดับเนาะจ้ะเนาะสองร้อยสามร้อยเองจ้ะเนาะ แล้วก็สำหรับอันนี้จ้ะเหลืองงามอองตองเลยค่ะเหลืองอลามจ้ะเนาะ ต้นเมื่อวานนี้เนาะที่นภาลงก็ยังอ่ายังไม่ได้ปิดเนาะจ้ะก็เหลือสองต้นเด้อจ้ะ สำหรับใหม่เมื่อวานในที่นภาลงเนาะจ้ะเนาะสำหรับช้าง ห้าหกเจ็ดเชือกเมื่อวานเนี่ยตอนนี้นภาก็ก็เหลืออยู่อ่าอันเดียวเนาะสำหรับนภาลงเมื่อวานนี้จ้ะ ก็ลงเมื่อวานนี้ก็เหลือต้นเดียวเด้อจ้ะ ถ้าท่านได้สนใจก็ทักทายมาเร็วๆเด้อจ้ะนภาแนะนำโทรนะโทรเด้อค่ะนภาแนะนำโทรเลยเด้อจ้ะเพราะว่ามันหยังบอกเพราะนภาเฮ็ดอ่าทำงานคนเดียวเนาะถ้าโทรเนี่ยมันจะเร็วขึ้นเนาะถ้าเกิดว่ามานั่งอ่านไลน์หรือว่าอ่านแชทข้อความในส่วนมากแล้วนภาจะต้อง อ่าได้ตอบลูกค้าตอนประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะหลังจากขึ้นบนบ้านแล้วอะไรประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็บอนกระดาษด่างด้วยจ้ะงามงามพี่น้องเอ้ยบอนกระดาษด่างก็ได้เงาอ้วนๆเด้จ้ะเงาอ้วนๆตุมุติมิตะเมาะตะแมะจ้ะ จุคูจุคีได้จ้ะพี่น้องเนาะเบิ่งได้จ้ะใบเพิ่นอวบขนาดเลยจ้ะ คุ้มมากๆเลยค่ะเนาะแต่คือนึกถึงตะกี้เนาะจ้ะเนาะนภาซื้อนะต้นซ้ำนี่นะว้าหกพันเจ็ดพันพุ่นได้พี่น้องจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะสองสามร้อยว่าซ่านราคาเพิ่นก็ได้อีตาดีตนผู้ปลูกเนาะจ้ะเนาะเพื่อสิได้ปานนี้เนี่ยหลายเดือนได้จ้ะเพื่อสิได้ซ้ำนี่จ้ะ เนาะ ส่วนสำหรับอันนี้โอ้ยต้นไม้ต้นนี้ก็งามงามเด้อจ้ะนั่น เบิ่งได้อจ้ะสีเพิ่น เสือพานทหารพานอีหยังบุอืมจักมันต้นอีหยังบุจ้ะพี่น้องแต่ว่างามจ้ะ อืมผู้เพิ่นหูจักต้นไม้เพิ่นก็สิฮู้แล้วว่าเสือพานเสือดาวเสือกระทิงอีหยังบุจ้ะประมาณนั้น <laughs> โหแต่ว่ามันงามนะจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับอันนี้ก็อัน อันสบู่เลือดเนาะจ้ะเนาะตอนแรกนะภาเข้าใจว่าดำสตูลบ่แม่นจ้ะเป็นสบู่เลือดเนาะจ้ะเนาะจ้ะ อันต้นนี้ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาเด้อจ้ะนี่นภาก็เอามาชำไว้ตั้งแต่โดนๆแล้วนอเพิ่นจ้ะนอเพิ่นจ้ะเนาะอันนี้ก็อันหกสิบบาทจ้ะพี่น้องต้นบักใหญ่จะสูงประมาณ สิบสี่สิบห้านิ้วพุ่นละจ้ะเนาะหกสิบบาทจ้า นี่ก็มานี่ก็อันนี้นะภาก็มีได้อจ้าพี่น้องนี่ก็ได้ด่างเขียวจ้า ด่างเขียวก็สวยงามอยู่ได้จ้ะอันนี้ก็สิบห้าสิบหกนิ้วเหมือนกันจ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะอันนั้นก็งามจ้ะพี่น้องเนาะโอ้จังแม่นอีหยังแน่คือหลายแท้บุญภาว่าซั่นหลงแล้วว่าซั่น <laughs> เนาะจ้ะโอเคจ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะนภากกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับลูกค้าที่อัน F F C F C F ช้างด่างเหลืองเนาะจ้ะเมื่อคืนนี่ก็ตอบแชทเจินมาดึกเด้อพี่น้องหกทุ่มหกทุ่มเกือบเที่ยงคืนพุ่นจ้ะเพราะว่านภาก็แพ็คต้นไม้นำเนาะจ้ะเนาะ ก็ส่งเรียบร้อยแล้วในรอบเช้าจ้ะ แต่ว่าสำหรับมื้อแลงนี่นภาก็สิแพ็คอันนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่าสี่ต้นจ้ะสามสี่ต้นเนาะนภาก็สิแพ็คมื้อนี้กะ จ้ะโอเคจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ กราบขอบพระคุณหลายๆอีกทีหนึ่งจ้ะที่ที่กดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์จ้ะหรือว่าที่อ่ามานั่งฟังมานั่งชมบุญภาเว้าเนาะจ้ะเนาะกะกราบขอบพระคุณหลายๆจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า